สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนาะตามนัดหมายนะคะ วันเสาร์เนาะ ก็ได้ยินเสียงร้องแล้วนะ คือ เขามาทำ ระเบียงให้เนาะ ก็ เจ้าตัวนี้ก็จะแตกตื่นนิดนึงนะคะเพราะว่า ตาเอาเขามาอยู่ที่ห้องแม่เนาะ เพราะว่าเขาต้องเอาเครื่องออกเหล็กนะคะ เข้าทางห้องตาเนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เลยต้องมาอยู่ห้องนี้นะคะ ก็ยังแปลกที่เนาะเพราะไม่เคยพาออกนอกห้องเนาะ ห้องใหม่ เสียงดังอึกกระทึกนะคะเขาก็เลยแปลกที่นะ อ่ะ ลองชวนเล่นดู ของเล่นใหม่ สีหน้าก็ยังแตกตื่นอยู่นะแต่ก็เล่น นะ ไปสิลูก ไปเล่น ขี้เกียจตาม นี่เธอขึ้นไม่ทำอะไรหัวเตียงลงมาเดี๋ยวแม่ดุ เร็วเอาลงมา ลงมา ลงมา อิว อิว อิวโอ้ โอ้แย่แล้วแหละโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจ อ่ะ ลงมา ลงมานี่มา เร็ว นี่ ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ ก็20,000นี้เพื่อมารวยมา เธอ ฉันหมดหนี้ไปแล้วเธอฉันต้องมาเป็นหนี้เพราะเธออีกเนี่ย เพราะเธอตัวเดียวนะเธอต้องไม่ดื้อไม่ซน แล้วก็ทำให้ฉันมีชื่อเหมือนเธอก็คือเธอมาแล้วพาฉันรวยนะจ๊ะ อ่ะ มาแล้วค่ะ อึบ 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 ร้อง แปลกที่ค่ะ ฮะ จ้ะ เต็มใจเล่นบ่วะ ไปละค่ะ ทิ้งภาพนี้ไว้เนอะ ขอบคุณค่ะ เศษซาก หัวเป็นสีน้ำเงินเลย นะคะ นะ พ่อเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เขา แก่แล้ว เขา ดันรีบไปอุ้มมารวยกลับมาที่ห้องนะคะ แล้วเราก็เปิดประตูทิ้งเอาไว้เนาะ กลายเป็นว่าเขาเพิ่งจะทาสีเสร็จนะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ นี่ ระเบียงเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ตาไม่ค่อยอยากจะถ่ายออกไปข้างนอกนะคะ เพราะข้างนอกเป็น บ้านพักข้าราชการเนาะ ตาไม่อยาก ให้เขาออกไปยุ่งนะคะ แล้วทีเนี้ยมารวยอ่ะ มันหลุดออกไป นะคะ แล้วสีมันยังไม่แห้ง <laughs> สภาพก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ตัดออกไปบ้างแล้วนะ นี่ ตัดออกไปบ้างแล้วนะ ตัวเปียกเลย เพราะว่าตาต้องลาดตรงระเบียงหมดเลยนะคะ ตัวเขาก็เลยเปียกเนาะ เพราะเขาอยากออกอยู่แล้วเนาะ แล้วหัวก็มีรอยเนี่ย ยังมีสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวตาต้องตัดออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเรา จะไม่เอาสารเคมีอะไรมาลบมาล้างให้เขานะคะ ตัดออกอย่างเดียวรอยยาวเนาะ อัปเดตค่ะ ตอนนี้ 10 โมงแล้วนะ